รถคันนี้เจี๊ยบมีการ เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางให้ลูกค้านะคะเป็นแม็กขอบ16ค่ะใส่ยาง all terrain เพราะลูกค้าบอกว่าจะเอารถเข้าสวนนะคะเจี๊ยบก็เลยจัดให้เลยนะคะคันนี้แต่งสวยมาก ส่วนสติกเกอร์ ก็เหมือนกันนะคะลูกค้าขอเป็น นิด Edition นะคะก็คือชื่อของแฟนคุณลูกค้าเองช่วงระหว่างนี้เจ๊จะพาดูรถก่อนแล้วก็จะขอสัมภาษณ์พี่ผู้ชายว่าทำไมถึงซื้อรถกับเจี๊ยบนะคะถึงกรุงเทพเลยแล้วก็ได้ป้ายทะเบียนกรุงเทพลูกค้าบอกอยากเอาเป็นป้ายกรุงเทพเลยนะเจี๊ยบ นี่กี่กิโลถึงเขมรคะ14 กิโลเองนะคะถึงเขมรโอเคเดี๋ยววันนี้เจี๊ยบขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะโอเคเดี๋ยวจะขออนุญาตถือไม้ให้เจี๊ยบตัวหนึ่งนะคะเป็นไงคะประทับใจไหมคะเห็นรถแล้ว
ครับ โอ้ชอบมากเลยครับสวย
ชอบมากเลย <laughs> สวยอันนี้พูดความในใจได้เลยนะคะสวยให้คะแนนเท่าไหร่คะคันนี้
โอ้โหเต็มเลยล่ะผมให้เต็มเลย
ให้เต็มเลยขอบคุณค่ะ
พอดีเอาให้แฟนดูแฟนก็ชอบมากเพราะ
ชอบมาก
แฟนเป็นคนที่ไม่อะไรง่ายๆเขายากมากนะ
อ๋อเป็นคนซื้อของยาก
โอ้ยากมากพอผมเห็นในเสนออย่างนี้เขาชอบโอ้ชอบมากพ่อชอบชอบชอบ
ชอบชอบชอบ <laughs> เออใช่ใช่
ผมก็ดีใจที่แฟนชอบ ก็ใส่ให้ติดป้ายนิดนิดหน่อยเขายิ่งชอบใจเลย
แล้วตอนที่ดูเจี๊ยบนี่ก็คือยังไม่ได้ปรึกษาแฟนเลยว่าจะซื้อรถหรือว่ายังไงคะ
ไม่จะดูรถก่อนดูรถก่อน พอเห็นว่านี่อย่างนี้เสนอเขาก่อน เขาเห็นก็เออชอบชอบ
อ๋อ จองออนไลน์กับเจี๊ยบอะยุ่งยากไหมคะ
โอ้ไม่ยุ่งยากเลยครั้งแรกเนี่ยผม คิดว่าไปกรุงเทพจะต้องวิ่งไปวิ่งมาระหว่างซื้องง
ค่ะ
เอกสารส่งยังไงแบบไหน
ค่ะ
ก็อยากลองดูพอจริงๆแล้วไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย
ไม่ได้ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะได้ง่ายมาก
ง่ายมาก ก็ง่ายมากเลยไปเซ็นยังไงสแกนไปหรือเปล่าอะไรคิดอย่างนี้นะไม่ใช่เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ เจ้าหน้าที่มาถึงที่หมด
มาถึงที่ปุ๊บปั๊บ
เจ้าหน้าที่มาถึงที่เอารถมาถึงที่ถูกต้องไหมคะแต่ว่าเวลาการแต่งรถเจ๊ก็จะมีการส่งมาให้ดูว่ารถแต่งสวยไหมตรงไหมอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ ครับ ครับ ทุกช็อตที่ส่งมาพอใจไหมตัวนี้อย่างนี้เราก็ติงไปว่าผมอยากเปลี่ยนตรงนั้นตรงนี้ก็ได้ดังใจ
ใช่ใช่
แต่ได้เกินคาด
เกินคาด
ผมไม่คิดว่าจะแต่งได้ขนาดนี้
อ๋อ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ
พอมาถึงโอ้โหสวย
<laughs> สวยมาก ได้ค่ะ
ครับ
ก็นี่เป็น คำพูดจากปากลูกค้าเลยนะคะว่าจริงๆแล้วว่าการซื้อของออนไลน์ กับซื้อรถนิสสันกับเจี๊ยบเนี่ยคือง่ายมากลูกค้าอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานคือสะดวกตรงไหนแค่แจ้งเจี๊ยบมาเจี๊ยบมีเจ้าหน้าที่อะค่ะไปบริการถึงที่จัดส่งรถให้ถึงที่นะคะอันนี้แค่ลูกค้าแจ้งมาหรือว่าจะไปรับรถที่โชว์รูมของเจี๊ยบก็ได้นะคะถ้าไงเจี๊ยบขอฝากแคมเปญดีๆแล้วก็นิสสันนาวาร่าตัวนี้จะบอกเลยว่าใช้ดีมากๆเจี๊ยบขับมาละประหยัดน้ำมันด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ